ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ช่องลมผ่านดินก็จะทำขึ้นมาเพื่อมือใหม่นะครับ ใครที่เป็นมือเก่าแล้วก็สามารถกดเลื่อนได้นะครับกดเลื่อนผ่านได้นะครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่แปดนะครับ อี พี นี้ผมจะมาสอนวิธีการยัดลำนะครับ ยัดลำเบอร์สอง แล้วก็เจาะรูลมขึ้นนะครับว่าทำยังไง โอเคครับมาเริ่มเลยครับ อันดับแรกเราต้องมีลำนะครับนี่เป็นลำนะครับลำเบอร์สอง จะเป็นลำ อ่าทองเหลืองครับ ลำลำทองเหลืองขนาดของมันนะครับ อยู่ที่ แปดจุดศูนย์ นะครับ ขนาดอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ นะครับรอบนอกรูในจะอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ ห้า ห้าจุดห้า นะครับจะไม่ผิด โอเคครับรูในอยู่ ห้าจุดห้า นะครับเห็นไหมครับ รูด้านในของมัน การเลือกลูกนะครับต้องเอาลูกขนาดไม่ต่ำกว่า ห้าจุดห้า นะครับถ้าท่านเอาหัว เอาลูกเบอร์สองเนี่ย หัวของลูก นี่ครับตัวนี้ หัวเล็กนะครับขนาด สี่จุดหนึ่ง ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับตัวนี้ หัวเล็กเกินไปนะครับ ผมสั่งมาแล้วมันหัวมันเล็ก มันมีหลายแต่คิดว่ามันอาจจะผิดพลาด ผิดพลาดเกี่ยวกับการตอกของเขานะครับ คนนี้แต่ ลูกที่มันดีมันอาจจะมีนะครับคนนี้ผมเอามาให้ดูเฉย โอเคอันดับแรกนะครับผม ต้องมี สิ่งที่สิ่งที่ต้องมีก็คือ สว่านนะครับ สว่านต้องมี สองนะครับ ก็คือ ดอกสว่านครับขนาด สามจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ มาใส่ โอเคเอาคร่าวๆครับ อันดับแรกครับท่านต้องเอาลำนะครับ วัดก่อนนะครับ ยัด ยัดลงไปตรงปลายตรงปลายกระบอกนะครับ ยัดลงมา ถามว่าถ้าลำของท่านมันปกติแล้ว ปืนอารมณ์สูบมือแปดมิลนี่มันจะยาวประมาณเมตรหนึ่ง ถึงเมตรยี่นะครับมันยาวมากครับผม ลำทองเหลืองนี่ยาวสุดจะอยู่ที่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มิลนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เซนนะครับผม มันจะสั้นนะครับมันจะสั้นกว่า ลำเหล็กเยอะท่านต้องตัดลำเหล็กทิ้งนะครับ ไม่ใช่ว่าเหลือยาวเป็น เป็นยี่สิบสามสิบเมตรท่านก็ไม่ตัดทิ้งลูก ลูกมันจะไม่แม่นนะครับแต่ถามว่าถ้าท่านเสียดายลำเหล็ก อ่าอยากอยากเก็บไว้ยิงลูกแปดมิลท่านก็ไม่ต้องตัดก็ได้ครับก็ไม่เป็นไรครับให้ท่านยิงไปก่อน ถ้าท่านคิดว่ามันแม่นใน ในความรู้สึกท่านแล้วว่ามันแม่นพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วก็ไม่ต้องตัดครับไม่เป็นไรครับ ยาวประมาณสัก เท่าไหร่ล่ะ ยี่โอ้มันก็เยอะนะ ก็แต่ผมแนะนำให้ตัดนะครับ แต่ถ้าท่านไม่อยากตัดก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ายิงแล้วมันไม่แม่นท่านก็ต้องตัดทิ้งนะครับ โอเคพอเรายัดมาครับ ยัดลำมาแล้ว มาเนี่ย ผมจะพยายามเอาให้มันชัดๆนะ ยัดลำมา ยัดเข้ามานะครับ ท่านต้องให้มาถึงจุดนี้นะครับจุดที่ท่านตัดไปเมื่อกี้ นี่ตรงนี้ แต่ไม่ใช่ว่า ให้หยุด เสมอนะครับ เสมอไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านจะต้องเผื่อโอลิงครับ ประมาณสักเท่าไหร่โอลิง โอ้ย โอลิงนะครับ โอลิงขนาด หนึ่งจุดเก้า ประมาณสองมิลนะครับผม ท่านต้องเผื่อเอาไว้สองมิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงรูนี้ท่านต้องใส่โอลิงเข้าไปเข้าไปด้วยครับ โอลิงเข้าไป ท่านยัดลำเข้ามา ให้โอลิงเสมอเสมอตรงรูนะครับ พูดง่ายว่าตรงนี้ตรงลำทองเหลืองของเรานี่มันจะ มันจะอยู่ประมาณห่างจาก ตรงรูเนี่ยประมาณสองมิลเพราะว่ามันจะมีโอลิง มาใส่นะครับอยู่อย่างนี้ สมมตินะครับเป็นอย่างนี้ละ เสร็จแล้ว ให้ท่าน ดูครับว่าจุดที่เราจะเจาะตรงไหน มาเราดูแล้วครับเราเล็งแล้วเล็งรูมาแล้วคือตรงนี้ เราก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้ครับ เอาไว้ โอเค เสร็จแล้ว ท่านก็เจาะนะครับ ผมจะไม่เจาะให้ดูนะครับ ผมจะบอกแค่ว่าให้ท่านเจาะนะครับ เจาะลงไปนะครับ เจาะลงไปหนึ่งรูนะครับ รูแรกให้ท่านเจาะลงไป ตรงที่เราทำ สัญลักษณ์เอาไว้นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านเจาะอีกรูหนึ่งนะครับติดกันเลยนะครับติดติดกันนะครับผม ให้มันได้สองที่เราเจาะลงไปสองครั้งเนี่ยให้มันได้ สี่จุดห้า ถึงห้ามิลนะครับ พูดง่ายว่ารูลมขึ้น ให้ให้เจาะประมาณห้ามิลนะครับ เจาะเสร็จแล้ว มันก็จะได้แบบนี้นะครับ ผมขี้เกียจถอดออกมานะครับผมผมทำให้ดูเห็นไหมครับ ผมจะทำให้ดูผมจะส่องให้ดู นี่ครับรูข้างในครับเห็นไหมครับมันจะเป็นรูปวงรีนะครับผม เข้าใกล้มันก็ไม่โฟกัสนะฮะ ผมจะพยายามไม่รู้โฟกัสไหม ต้องใกล้นี่ครับเป็นรูปเป็นรูปวงรีนะครับผม เจาะ อ่าประมาณห้ามิลลิเมตรนะครับ พอเราเจาะเสร็จ แล้วก็ใส่โอลิงครับเห็นไหมครับโอลิงตรงนี้มันจะมีโอลิงเห็นไหมครับสีดำ โอลิงแล้วก็เป็นลำทองเหลือง เจาะ ตรงปลายอันนี้ผมตัดแล้วนะครับ ไม่โฟกัส เอาออกแล้วกัน นี่ครับตรงปลายมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับลำทองเหลือง ก็ผมตัดทิ้งครับให้มันเสมอ ให้ลำเหล็กมันเสมอกันกับ ลำทองเหลืองนะครับ พอเราได้เสร็จนะครับ เราเจาะรูเสร็จ เราทำตรงนี้เสร็จใส่โอลิงเสร็จก็ถือว่า เป็นการจบนะครับ จบในการยัดลำนะครับ ยัดลำทองเหลือง ส่วนวิธีการจะมาให้มันเคลื่อนนะครับ ท่านก็แค่เอา กาวช้างนะครับ หยอดนิดนึงนะครับแบบตรงปลายมัน ไม่ให้มันเคลื่อนนะครับหยอดนิดเดียวนะครับผมมันอยู่ครับเพราะว่าแรงดันของปืนสูบมือนี่มันไม่แรงเท่า PCP นะครับถ้าเป็น PCP นี่ลำอาจจะกระเด็นออกนะครับ แต่ถ้าเป็นสูบมือนี่ไม่มีปัญหาครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมาทำอะไรต่อก็ค่อยมาดูกันนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ